สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ <laughs> เดี๋ยววิดีโอนี้มาดูกันนะครับ พอดีมีเพื่อนๆถามมาบอกว่ามี host นะครับแจ้งมาว่ามีสแปมนะจากหน้า Contact นะครับแบบนี้นะ จากหน้า Contact นะครับเขาต้องการให้ทำการติด Recapcha นะครับ แนะนำให้ทำการติด Recapcha นะทำยังไงนะครับ ก็คือป้องกันสแปมนะทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ อันนี้เนี่ยล็อกอินเข้ามาเป็นแอดมินได้แล้วนะครับ Recapcha นะครับเขาจะอยู่ที่นี่นะครับทีมแล้วก็ Google Recapcha นะครับแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับพอเวลาที่เปิดไปนะครับเขาก็จะไปขึ้นหน้าในส่วนของตัว Recapcha ที่เราจะใส่กันนะ ตอนแรกนี่มันอาจจะ disable อยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือเรา enable ไปนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะครับให้มากดที่ตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้ Google Recapcha Admin นะครับ มาก็กด New Tab ไปนะ เพราะว่าเนี่ยตรงจริงตรงนี้เนี่ยจะยังไม่มีใส่นะครับ ผมก็จะลบไปก่อนนะครับ แบบนี้ จริงๆมันจะโล่งๆแบบนี้นะครับ โอเค อ่ะ มาดูกัน ตรงนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาที่ Recapcha นะครับ เราก็สามารถกดบวกเข้าไปนะ ของผมมี 12 เว็บไซต์นะครับ ก็กดบวกเข้าไปแบบนี้นะครับ เริ่มต้น Recapcha นะครับ ใช้ได้สูงสุด 10,000 ครั้งต่อเดือนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ป้ายกำกับเนี่ยผมก็จะเอาเป็นชื่อเว็บไซต์นะครับ แบบนี้ แล้วก็มาวางเลยนะครับ จริงๆแล้วควรจะ <laughs> เป็นของเป็น Account ตัวเองนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือถ้ามันเกินมันจะตัดตังค์ผม <laughs> อย่าลืมไปเปลี่ยนกันด้วยนะครับ นี่นะครับ Windows ตรงนี้นะครับ เราก็อิงตามคะแนนนะครับ แบบนี้เราเลือก V3 นะครับ ก็ว่าจะดูที่จะใหม่กว่านะ โอเค ตรงโดเมนผมก็ใส่ไปนะครับ แบบเดิมเลยนะครับ แบบนี้ โอเค ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ Google Cloud นะครับ แพลตฟอร์มนะ ผมก็กดส่งไปเลยนะครับ แบบนี้ ก็คอยครับแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะไปทำการเนี่ย เรายังคงตั้งค่าอยู่นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็สามารถใช้ 10,000 ครั้งต่อเดือนไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เขาก็จะให้คีย์มา 2 อันนะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ Copy ไปนะครับ แล้วก็เอาไปแปะนะครับ แบบนี้ แล้วก็ Copy มานะครับ แล้วก็เอาไปแปะนะครับ แบบนี้ โอเค เป็นเวอร์ชัน3 เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับ แบบนี้ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่หน้าเว็บเรากันนะ ลอง refresh ดูนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว Recapcha ขึ้นแล้วนะครับ Protect by Recapcha นะครับ นี่แบบนี้ อ่ะ ยังไม่พอนะครับ ในกรณีที่เป็นหน้า Contact นะครับ แบบนี้นะ เขามีฟอร์มอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยอยากจะใส่ Recapcha ไปด้วย ทำยังไงดีนะครับ ตรงนี้นะ ก็มา Edit with Elementor นะครับ แบบนี้ คอยเข้าโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ เพราะว่า มันอาจจะเจอเหตุการณ์ได้นะ ก็ดีแล้วนะครับ จะได้มีเคสนะ ในกรณีนี้ก็คือให้เรามาคลิกที่ฟอร์มตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ Recapcha นะ นี่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็คือโชว์ไปนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเนาะ ไหนลอง add item สิ มีอะไรบ้างนะ โอเค ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือใส่ไว้ที่ฟอร์มด้วย ใส่ไว้ที่ ในส่วนของตัวเว็บไซต์ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะปลอดภัยป้องกันสแปมได้ประมาณหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตั้งค่าง่ายๆนะ ของตัว Recapcha นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้เข้าจากของตัวเองนะ ล็อกอินเป็น Google นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ เพื่อที่1ก็จะได้เพิ่มได้นะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้ กิจการรุ่งเรือง <laughs> ปลอดสแปมนะครับ แล้วก็ ยอดขายถล่มทลายนะครับ มีเงินไหลนองทองไหลมา <laughs> ปีใหม่แล้วนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะสำหรับคำถามนะครับ แล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับรวยๆนะครับ สวัสดีครับ